Thai Food Good Taste by Food Guide Thailand สวัสดีค่ะ พบกับ Food Guide Thailand กันอีกครั้ง วันนี้เรามีอะไรจะมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมได้เลยค่ะ 10 อันดับเมนูอาหารแนะนำของภาคอีสาน อาหารต้นตำรับพื้นบ้านของคนอีสานส่วนมาก จะเป็นอาหารที่มีรสชาติแบบแซ่บนัว ทำมาจากวัตถุดิบที่หาได้ง่ายตามธรรมชาติ หรือวัตถุดิบตามฤดูกาล ฉะนั้นวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดู 10 อันดับเมนูอาหารแนะนำของทางภาคอีสานกันค่ะ 1. อ่อมฮวก ลูกฮวกหรือลูกกบลูกเขียดตัวน้อยๆที่คนอีสานส่วนใหญ่นิยมนำมาประกอบอาหาร และการทำอ่อมฮวกสามารถทำได้คือ ใส่เครื่องสมุนไพร ต้มน้ำให้เดือด แล้วใส่ลูกฮวกลงไป หลังจากนั้นใส่ผักชีลาว ใบแมงลัก และปรุงรสได้ตามใจชอบ เมื่อสุกแล้วก็ตักเสิร์ฟทาน ปั้นกับข้าวเหนียวรอได้เลย 2. หมกฮวกหรือหมกลูกออส เป็นเมนูที่คนอีสานมักจะได้ทำกินกันในช่วงฤดูฝน เนื่องจากจะต้องใช้วัตถุดิบอย่างลูกออสที่จะได้มาจากการเหวี่ยงสวิง ซึ่งเมื่อได้มาแล้วจะต้องไปเอาไส้ขี้ออกก่อน นั่นก็คือเอาขี้ออกจากตัวลูกออสก่อน จากนั้นก็ล้างให้สะอาด แล้วนำมาคลุกเคล้ากับสมุนไพรไทย อย่างใบแมงลัก ตะไคร้ พริกสด ผักแขยงและทำการปรุงรสตามใจชอบ จากนั้นห่อด้วยใบตอง นำไปปิ้งบนเตาถ่านไฟอ่อนๆจนสุก ซุปมะเขือเปราะ คล้ายกับน้ำพริกชนิดหนึ่ง แต่คนอีสานมักจะเรียกว่าซุป สามารถหาทานได้ง่ายตามร้านรถเข็นส้มตำ หรือร้านอาหารอีสานทั่วไป ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยาก เพียงแค่เตรียมบักเขืออบสุก หรือมะเขือเปราะ และปลาสุกแกะเนื้อ นำมาโขลกกับพริกกระเทียมคั่ว ปรุงรสให้เข้ากัน และนิยมนำมาทานกับไข่ต้ม ผักสดนานาชนิดแกล้มกัน 4. ยำไข่มดแดง ยำไข่มดแดงถือเป็นเมนูเด็ดของทางภาคอีสาน และมีความแซ่บจี๊ด ด้วยรสชาติที่หวานมัน คนทุกภาคสามารถทานได้ ทั้งคนในพื้นที่ก็นำมาประกอบอาหารได้อย่างหลากหลาย โดยความเด็ดของยำไข่มดแดงจะอยู่ที่ เครื่องยำสมุนไพร บีบมะนาว เติมพริกป่น ปรุงรสคลุกเคล้าให้เข้ากัน กินแกล้มกับผักสดแบบทานเล่นๆ หรือทานกับข้าวสวยร้อนๆ ก็อร่อยไปอีกแบบ 5. ดักแด้ทอดกรอบ ถือเป็นเมนูไฮไลท์อาหารว่างของคนภาคอีสาน เนื่องจากคนอีสานจะมีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย หากินง่าย ทำให้หาอาหารได้ทุกอย่าง อย่างเมนูตัวอ่อนของแมลงหลากหลายชนิดที่พัฒนามาจากหนอน สร้างเยื่อหุ้มตัวไว้เพื่อพัฒนาศักยะ อย่างดักแด้ จะมีสีเหลือง สีน้ำตาลหรือสีดำ โดยวิธีการนำมาปรุงก็แสนง่าย เพียงแค่นำไปทอดกับใบมะกรูด และทอดตะไคร้ซอย พริกแห้ง เสร็จแล้วนำทั้งหมดมาคั่วให้เข้ากัน พร้อมรับประทานได้ในทันที 6. ก้อยหอยปัง เป็นหอยที่หาทานได้ยาก ลักษณะจะคล้ายๆกับหอยโข่งและหอยเชอรี่ แต่จะมีเปลือกและก้นที่บางกว่า เนื้อมีความนุ่มอร่อย หาทานได้ง่ายในช่วงฤดูฝน นิยมนำมาประกอบอาหารแบบก้อย โดยผ่านกรรมวิธีต้มสุก แล้วนำมาหั่นลงยำกับเครื่องยำ ที่เด็ดที่สุดคือการใส่ฮังมดแดงหรือไข่มดแดงก้อยลงไปด้วย นำมากินแกล้มกับใบมะกอกอ่อน ผักติ้ว ผักกระโดน มะเขือเปราะ บอกได้เลยว่าแซ่บอีหลี 7. วุ้นหมาน้อย ต้นเครือหมาน้อยจะเป็นพืชที่มีสรรพคุณแก้โรคได้อย่างมากมาย วิธีการทำก็แสนง่าย เพียงแค่เก็บใบหมาน้อยสีเขียวเข้ม มาขยี้กับน้ำ แล้วกรองเอากากใบออก ปรุงรสตามใจชอบ เติมปลาป่นที่ปรุงรสชาติแล้ว หัวหอม น้ำปลา ข้าวคั่ว ใบหอม ผักชี ข่าหั่นซอย ตะไคร้หั่นซอย และผักชีหั่นฝอย แล้วตั้งทิ้งไว้สักพักให้จับก้อนกันแข็งตัว เพราะสารจากใบเครือหมาน้อย จะทำให้เกิดเป็นเจลเหมือนกับวุ้นได้ เพียงแค่นี้ก็พร้อมนำมารับประทานได้แล้ว 8. ลาบเทา เทาหรือเรียกอีกชื่อว่าผักไก่ คือสาหร่ายน้ำจืด คนอีสานนิยมนำมาปรุงเป็นอาหาร มีขึ้นตามน้ำจืด ทั้งน้ำนิ่งและน้ำไหลเอื่อย มีสีเขียวเป็นเส้นกลมยาวขนาดเล็ก พันกันเป็นเกลียว นิ่มลื่นมือ เมื่อได้เทามาแล้วให้นำมาล้างทำความสะอาด ลวกน้ำร้อนเดือดๆสัก 3-4 น้ำเพื่อฆ่าพยาธิ ใส่เครื่องสมุนไพรลงไป โดยเครื่องสมุนไพรจะประกอบด้วย ตะไคร้ ใบมะกรูด ผักหอมบั่ว ผักหอมเป ถั่วฝักยาว ผักแพรว มะเขือพวง พริก ข้าวคั่ว และปรุงรสตามใจชอบ นำมาทานคู่กับผักต่างๆอย่าง ผักหูเสือ หรือผักมะแว้ง 9. ปลาไหลต้มเปรต เรียกได้ว่าเป็นอีกเมนูสุดเด็ดของคนอีสาน ที่หาทานได้แค่ในช่วงหน้าฝนเท่านั้น โดยเราจะสามารถพบเอี่ยนหรือปลาไหลได้ตามโคลนตม สำหรับใครที่อยากรู้ว่าสุดยอดเนื้อปลาเป็นอย่างไร จะต้องลองเปิดใจ ลองเมนูปลาไหลต้มเปรต ที่ต้องได้ปลามาแบบยังสดๆ ถึงจะมีรสชาติที่แซ่บนัวถึงรสอีสานอย่างแท้จริง เมื่อได้ปลาไหลมาแล้ว ให้นำเกลือ ใบตะไคร้หรือใบข่อย รูดลำตัวรีดเมือก 3-4 ครั้งเพื่อตัดกลิ่นคาวออกก่อน จากนั้นจึงล้างออกด้วยน้ำสะอาด โดยคนสมัยโบราณจะคลุกด้วยขี้เถ้า จากนั้นใส่ในภาชนะ แล้วเทเหล้าขาวให้ปลาไหลกิน ถือเป็นการแก้เคล็ดให้เปรตกิน จึงเป็นที่มาของปลาไหลต้มเปรต แล้วต้มน้ำให้เดือด ใส่เครื่องเทศ ปรุงรสรอให้สุก พร้อมทานกับข้าวสวยร้อนๆ 10. ก้อยแม่นาง เป็นอีกเมนูเด็ดของภาคอีสาน แม่นางหรือที่เรียกว่าตัวต่อนั้น ถือเป็นอีกเมนูสุดแซ่บที่มีคุณค่าทางอาหารสูง แต่ขอแนะนำว่าต้องระวังในการจับมาทาน เพราะอาจจะถูกต่อยได้ วิธีการทำก็ไม่ยาก เพียงนำตัวต่อที่ได้มาต้มให้สุกก่อน ป้องกันอาการท้องอืด หลังจากนั้นก็ใส่เครื่องก้อยที่ประกอบไปด้วย ตะไคร้ หอมแดง พริกป่น ข้าวคั่ว น้ำปลา และบีบมะนาวคลุกเคล้าให้เข้ากัน นำมาทานคู่กับผักพื้นบ้าน จะมีความแซ่บอีหลีเด้อ นี้ก็คือ 10 เมนูอาหารแนะนำของทางภาคอีสานที่เรานำมาฝากเพื่อนๆ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปทางเราจะนำเรื่องอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆกันค่ะ